สวัสดีจ้าทุกคนมากินข้าวกันเด้อ มา นี่ไงตำบักหุ่งอบไก่ ของแซ่บฉันนะคะ มาเด้อมาเด้อ อันนี้ก็ข้าวเหนียวของเรานะคะผักก็มีนี่เลยแหละ <laughs> ผักก็มี ผักอันนี้แหละค่ะ เอามาบัดทีนี้ ตำบักหุ่ง ไก่อบ อร่อย ฝรั่งเขาเห็นเขากินสิเขาคือสิว่า เขาบ่มีกินเนาะ แซ่บเลย อร่อย พะพยาพอกพอก ปอกปอก ไก่ ข้าวเหนียวส้มตำ ผักของเรานะคะ ไก่อบ Essen zusammen. <laughs> Das ist lecker für mich. ไก่หอมๆเลยนะคะ อร่อย ทำไมแอปเขาทำไมฟิลเตอร์เขาได้ขนาดนี้วะเนี่ย ฟิลเตอร์ทำไมมันทำให้เราสวยขึ้นวะ <laughs> งงว่ะ ปังปุริเย่ หาลางคนอิจฉา ลองบ่ต้องแต่งหน้าเบิ่งดูว่าซั่นบ่ ลองบ่ต้องใส่ฟิลเตอร์เบิ่งดูว่าซั่นบ่ <laughs> เองก็ใส่สาวแต่เองไม่สวยไง ใช่ไหม แหมมึงนี่ ภาษาว่าจังเฮาบ่ แต่ระดับคนรวยเขาเป็นดารา ดังกระดอกกระเดี่ยเขายังใส่ฟิลเตอร์บ่ ประสานเจ้าของเพราะกำกาเป็นหยัง ข่อยคือสิใส่บ่ได้แม่นบ่ ขนาดดาราเขายังใส่เอา เองก็ลองใส่บ้างสิเผื่อมันสวย ใส่เสร็จแล้วเอาลงแม่กูดูด้วยนะว่ามันผ่านไหม กูจะดูให้ <laughs> ถ้าใส่แล้วไม่สวยอ่ะ จะช่วยไม่ได้นะมันขึ้นกับเบ้าหน้ามันแล้วล่ะถ้าใส่แล้วไม่สวยอ่ะ ป้า ใช่ไหมล่ะ ลองบ่ต้องแต่งหน้ารู้ทันว่า ออกกล้องบางทีกูต้องแต่งสิยะหล่อน ใครจะไม่แต่งหน้าออกกล้องหรอวะ เจ้าของก็แต่งอยู่กันล่ะ หังตะวัน แต่งออกมาแล้วผมคือลิงบัน ตั้งแต่เจ้าของยังแต่ง ออกมาแล้วมันก็บ่งามแม่นบ่ ผู้เบาหนาบ่ได้ ผู้เบาหนาได้มันออกแต่งมามันก็เป๊ะอันบ่ล่ะ <coughs> กูก็ใส่แล้วนี่ล่ะฟิลเตอร์อ่ะกูคือบ่งามว่ะ กูก็แต่งหน้ากันนี่ล่ะกูคือบ่งามว่ะว่าติ สงสัยว่ามันไม่เกี่ยวกับฟิลเตอร์แล้วแหละ มันเกี่ยวกับกะโหลกหน้า กะโหลกหน้าแต่ละคนน่ะ <laughs> เบ้าหน้าแต่ละคน ไปแล้วนะคะทุกคน